เนี่ยเคสเรื่องขึ้นเนี่ยเคสเรื่องขึ้นแล้ว
จบแล้วเหรอวะ
เรื่องขึ้นนานแล้วเนี่ยพี่ ขึ้นตั้งแต่ตอนที่พี่ขึ้นตั้งแต่ตอนเฮียบินบอกว่า
อันนั้นอันนั้นก็กลุ่มใหญ่นะอันนั้นก็กลุ่มใหญ่นะของพี่เรื่องอ่ะมันแยกสองกลุ่ม
ใช่มันแยกกลุ่มใหญ่เป็นสองกลุ่ม
เฮ้ยพี่
แม่ง
อะไร อะไรอะไรอะไร
ไอ้เปมเจอมันเจอมันทางไปบ้านดีจีไอ้บ้านบ้านบีจี
ได้พี่เก็บ
พี่มันไล่บ้านเลยปั๊มระเบิดตัวผมเร็วเร็ว
สวรรค์สวรรค์สวรรค์เออกูรีบอยู่กูรีบอยู่
มึงดักแชทหน่อย
ดักแชทรวมเลยดักแชทรวมเลย
บ้าน
ตรงไหนตรงไหนที่ไม่อุ้มมาบอกคนที่ไม่อุ้มมาเลยบ้านบีจีปั๊มบ้านบีจีอ่ะปั๊มบ้านบีจีอ่ะ
ปั๊มบีจีปั๊มบีจีปั๊มบีจีปั๊มบ้านบีจีปั๊มบ้านบีจี
จีนะไม่ใช่ดีจี
อ่าปั๊มบ้าน
ชีวิตแม่งอนาถชิบหายตายเพราะปั๊มอยู่งั้นอะ
ตายเพราะปั๊มสองคนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็
ปั๊มบ้านบีจี
จะถึงแล้ว
ต้องมีทะเลาะกันแน่เลยยี่กูว่า
เนาะโดนทะเลาะกันสักหน่อย
ไอ้เหี้ยพี่ขับไปเจอเจอแม่งนอนอยู่แบบแบบระเบิดแล้วระเบิดอะไรเงี้ยสองศพ
นี่เหรอซ้ายมือนี่เหรอ
ซ้าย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 
ผมเซ็งอ่ะไม่ตายเลยตายปั๊มระเบิด
เรื่องเรื่องเร่งอยู่เร่งอยู่เร่งอยู่
เยอะมาเยอะมาเติมเยอะมาเติม
เบรก
ตรงนี้มีเคสท่อไหมเช็ค
เบรกให้
เติมเยอะว่ะตอยเกียร์
ทำไม่ได้ป่ะอย่าอย่ารวมป่ะพี่สั่งได้
โอ้โหเหี้ยเกียร์ปั๊มระเบิดก็เหี้ยแล้วมันเยอะชิบหายเลยขนาดปั๊มระเบิดนะเนี่ย
ไอสัตว์กูกำลังไปเลยไม่งั้นงอม
กำลังไปเหมือนกัน
ยิงให้อยู่ยิงเบรกให้อยู่ยิงเบรกให้อยู่
เบรกให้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 
ไปแล้ว
แล้วเกมมัวเสด็จ
พี่ไหนพี่พี่บิลลี่
เออ
โอ้ย
มันตะโกนยังไงให้มันโดนวะ
อะไรวะนี่แปดเหรอ
ตีให้ตีให้ ยิงอีก
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ยิงอีก
ผมถือศพอยู่อะพี่ถ้าให้คนที่ไม่ถือศพ
ถือสองวะ
เบรกให้
เฉินได้เฉินว่างปะ
แป๊บนึงพวกมันบนบวกอยู่บนบวกอยู่
โดนอีกแล้ว
ขาวเอามาขาวดิ
เราเรื่องเบรกให้เบรกให้
เหี้ยโคตรเยอะ
ลาก่อนโฮลี่บอกแค่ว่าลาก่อน
มีใครช่วยได้บ้างมีใครช่วยได้บ้างแรงเขียวแรงเขียว
ไม่มีไม่มีไม่มี
เขียวไกลมากเลยเหมือนบ้านในบ้านบ้านบ้านมันเขากินอ่ะไกลมันร่อน
ยิงบนรถได้ปะยิงบนรถ
โอ้แม่งเยอะว่ะเฮียแม่งโคตรเยอะเลยสัตว์
เหินใหญ่กำลังไปเหินใหญ่
หลงว่าชิ่งออกเพื่อนตายแล้วหลงหลงชิ่งดีกว่าเพื่อนหลงหลงชิ่งดีกว่าเพื่อนตายหมดแล้ว
เฮ้ยมันมันมาช่วยเพื่อนของผมนะ
หลงหลงชิ่งนะชิ่งนะชิ่งนะมันมันมันตายหมดแล้วเพื่อนเราเพื่อนเราตายหมดแล้ว
ไอ้เหี้ยไม่ใช่พวกเรานะพวกมันอะเยอะ
ไงล่ะปั๊มระเบิดนี่ขนาดปั๊มระเบิดในหน้าเฮียเกียร์สัตว์แล้วบอกว่าตายเยอะ เยอะไม่ไหนเฮีย
ไม่ตายไปด้วยเหรอ
ขับไปพวกเฮียนั่นยี่สิบบวก
ตอนที่ผมเหินไปชนปั๊มอ่ะตอนที่ผมเหินไปชนปั๊มผมเห็นพวกมันนอนอยู่แค่สองคน
ครับแล้วเฮียเกียร์บอกตายเยอ
เสียงดีใจด้วยนะ เสียงดีใจด้วย
เออเสียงโคตรดีใจเสียงแบบดีใจสัส
ใครช่วยได้ไหมใครช่วยได้ไหมกูอยู่แถวเฮอร์เวอร์
ๆอ่าโอ้โหกูอยู่นอกเมืองว่ะ
อยู่นอกเมืองหมดเลย
กี่คันน่ะได้พี่อ่ะ
สองคันสองคัน
เหี้ยเกียร์ข่าวปลอม
ต่อว่าไป
แต่กำลังไปเหินโอเวอร์ใช่ไหม
ต่อตรงไหนต่อ
ใช่ใช่ใช่กำลังไปเหินโอเวอร์กำลังเหินโอเวอร์
ไม่หนูไม่ได้
สามคัน
ใช่ไหมจะเหินขึ้นมาใช่ไหม
อุ้มอยู่หรอ
สองแต่กูไม่ได้ไป
มาไม่ได้นะพาทะเลทรายมาไม่ได้มันเยอะมาก
เขาดูขอหยิบน้ำหนึ่ง
จะไม่จะเหินขึ้นมาใช่ไหมพี่